พาคุณผู้ชมไปที่ฟาร์มไก่ตะเภาทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ที่นี่เขาเป็นฟาร์มไก่อินทรีย์ที่ไม่ใช้ยาปฏิชีวนะ ไม่ใช้ฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโต นอกจากจะเลี้ยงไก่ตะเภาทองเกษตรศาสตร์แล้ว ยังต่อยอดเพาะพันธุ์ไก่ขาวพันธุม ที่มีเอกลักษณ์คือขนสีขาวทั้งตัว ตัวใหญ่เลี้ยงง่าย กินง่าย อยู่ง่าย แค่มีพื้นที่ให้ไก่ได้วิ่งคุ้ยเขี่ย ตากแดดเดินเล่นบ้าง ส่วนอาหารก็พวกพืชผักท้องถิ่น ข้าวเปลือกที่แช่น้ำจนกลายเป็นข้าวงอก เพราะจะมีสารอาหารมาก สลับกับให้อาหารข้น ให้วัคซีนปีละครั้ง พออายุประมาณ สี่ถึงห้า เดือนก็จับขายได้ ไก่ขาวพันธุมจะมีเนื้อเหนียวนุ่ม หนังกรอบและไขมันต่ำ จึงเหมาะกับการเจาะตลาดผู้บริโภคที่รักสุขภาพ เป็นไก่พื้นเมืองเกรดพรีเมียมของจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ไก่ที่ที่มันเกิดขึ้นระหว่างเราปรับปรุงไก่ สายพันธุ์ตะเภาทองเกษตรศาสตร์นะครับ หนึ่งพันตัวเนี่ยจะมีสักหนึ่งตัวนะครับโดยค่าเฉลี่ยนะครับแล้วก็เอาไก่ตัวนี้ขึ้นมาปรับปรุงพันธุ์ใหม่นะครับทำให้เป็นเป็นไก่สายพันธุ์แท้โดยความตั้งใจเราเนี่ยเราจะให้ไก่ขาวพันธุมเนี่ยเป็นไก่ประจำจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับโดยเรามองการตลาดว่าไก่ขาวพันธุมเนี่ยเราจะทำเป็นแบรนด์เกรดไก่บ้านพรีเมียมนะครับไก่บ้านพรีเมียมก็คือเราเจาะกลุ่มผู้ที่รักสุขภาพที่ชอบกินไก่บ้านนะครับ
คุณผู้ชมที่อยากศึกษาวิธีการเลี้ยงไก่พันธุมและไก่ตะเภาทอง สามารถไปเยี่ยมชมที่ฟาร์มไก่ตะเภาทองจังหวัดสุพรรณบุรี โทร ศูนย์ แปด เก้า สาม ห้า เก้า หก ห้า เก้า ห้า ค่ะ